ที่เราจะไปรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษที่ดีที่สุดแห่งปีกับ BENZ NK Grand Sale 2022 ซื้อรถเบนซ์ทุกรุ่นทุกคัน รับส่วนลดสูงสุดถึง 300,000 บาท วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benznk.com ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า 200 คัน อย่าปล่อยให้รถสวยๆหลุดมือไปเลยนะครับ รถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใหม่สุดๆนะครับอายุเพียงแค่ 5 เดือน เลขไมล์เพียงแค่ 11,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับ Mercedes-Benz E220D AMG รุ่น Facelift นะครับต้องบอกเลยว่ามาหัดตัวถัง W213 เดี๋ยวจะมาอธิบายครับว่า W213 คืออะไร ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่น Facelift นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ภายในนิดหน่อยนะครับบอดี้รถนะครับก็จะเท่ากับตัว E20D หรือว่า E350E หรือว่าจะเป็น E300E รุ่นโฉมก่อนหน้านะครับบอดี้เท่ากันเลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในรหัสตัวถัง W213 นั่นเอง มาในเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 cc เทอร์โบ 194 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงถึง 400 นิวตันเมตร แล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ 9G Tronic นะครับ เป็นเกียร์ 9 สปีดนั่นเองนะครับผม ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานของตัวรถ และก็ค่าบำรุงรักษาในระยะยาวนั่นเองนะครับสำหรับเครื่องดีเซลล้วนๆนั่นเองนะครับผมตัวบอดี้ของรถสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือตัวไฟหน้าของเขานั่นเองนะครับ จะต่างจากตัวเก่านั่นก็คือตัวโคมไฟนะครับจะมีลักษณะที่เรียวขึ้นเล็กลงนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยสวยงามมากยิ่งขึ้น และระบบภายในของเขาจะเป็นระบบ LED High Performance นะครับ แน่นอนครับตัว E-Class รุ่น Facelift นะครับ ตัวฝากระโปรงเขาใส่เป็นตัว Power Dome มาเรียบร้อยนะครับ เหมือนตัว CLS 53 นั่นเองทำให้รถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวโลโก้ก็จะเป็นโลโก้แบบสปอร์ตนั่นเองนะครับ ตัวนี้ดูสวยงาม ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวล้อแม็กของเขาก็จะเป็นล้อแม็กลายใหม่เป็น AMG Double Spoke นะครับใส่มาให้ 19 นิ้วเรียบร้อยดูสวยงามมากๆ ดีไซน์ไฟท้ายนะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบ Benz Generation ใหม่หมดแล้วนะครับ จะคล้ายๆกับตัว C-Class E-Class หรือว่าตัว S-Class นั่นเองนะครับ ดีไซน์ไฟท้ายที่ยาวแล้วก็เรียวเล็กลงนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบ LED การดีไซน์ไฟภายในก็สวยงามนะครับ กันชนด้านหลังแบบ AMG พร้อมปลายท่อคู่แน่นอนครับ มาพร้อมกับตัว AMG นั่นเอง พร้อมตัวเซ็นเซอร์รอบคัน ลิงก์กับตัว Parking Pilot นั่นเองนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายก็ให้มาเป็นแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ข้อดีของตัว E-Class รุ่นดีเซลล้วนๆก็คือห้องจุสัมภาระด้านหลังนะครับจะค่อนข้างใหญ่นะครับไม่มีที่เก็บแบตเตอรี่ไฮบริดนั่นเองนะครับรุ่นนี้ไม่มีระบบ Hand Free Access นะครับเราต้องใช้ระบบกดเปิดปิดนั่นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดก็คือตัวพวงมาลัยนะครับเป็นดีไซน์แบบใหม่แล้วนะครับดูสวยงามนะครับแต่จะแตกต่างจากตัว CLS หรือว่า E-Class Coupe รุ่นใหม่ที่พวงมาลัยจะเป็นแบบสปอร์ตมากกว่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกลางๆนะครับ แต่ก็เป็นระบบ touch screen นะครับ เป็น touchpad เหมือนกัน มี paddle shift การดีไซน์ก็สวยงามดูทันสมัยดีนะครับ ตัวเบาะของรุ่น E220d AMG รุ่น Facelift นะครับ จะให้เป็นเบาะหนังเป็นหนัง Artico หนังจะเป็นหนังค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ทรงก็ยังเป็นทรงสปอร์ตอยู่นะครับผม ตัวเบาะก็ยังให้ memory คู่หน้านะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็สามารถลิงก์กับตัว Memory ได้ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ตัวลายไม้นะครับก็จะเป็นตัวลายไม้แบบอลูมิเนียมนะครับ ดูทันสมัยสวยงามดีนะครับ แล้วก็ด้านตรงกลางคอนโซลกลางก็จะเป็นลายไม้แบบ Black Piano นะครับ ดูหรูหราดี ที่สำคัญนะครับ ไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารก็ยังเหมือนเดิมครับ ปรับได้ 64 สี ซึ่งสีของ Mercedes-Benz ผมมองว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ
Yes.
แล้วก็ดูปรับได้เยอะกว่ายี่ห้ออื่น ถือว่าเป็นจุดเด่น แล้วก็ที่สำคัญเขาเริ่มใส่มาในรุ่นเล็กๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว GLA นะครับ ตัว 200 รุ่นใหม่ก็จะให้ตัวไฟ Ambient Light มาหมดแล้ว ถือว่ารุ่นท็อปก็ยังมีเป็น option Standard เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่มาดูหน้าจอของเขาก็เป็นหน้าจอ 12.3 นิ้วทั้ง 2 จอนะครับ เรื่องจอนี่ผมบอกหลายครั้งแล้วว่ากินขาดยี่ห้ออื่นถ้าเทียบกันในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มระบบ touch screen มาเรียบร้อยนะครับ จอก็ยังเชื่อมต่อ Connect Application ของตัวมือถือได้นะครับ Mercedes Me นะครับ เตือนค่าต่างๆของตัวรถเตือนกำหนด service นะครับ เตือนของตัวรถว่าต้องทำอะไรบ้างมันก็โชว์ในแอปพลิเคชันเลย ถือว่าโอเค การใช้งานต่างๆ ก็ค่อนข้างง่ายนะครับผมว่ารุ่นใหม่ของ Benz เนี่ยการใช้งานต่างๆ เราสามารถตั้งค่าต่างๆของตัวรถตรงนี้ได้อย่างง่ายดายแล้วก็ตัวเครื่องเสียงตัวนี้รุ่นนี้จะไม่ใส่ Burmester มานะครับ Burmester จะใส่ในตัว E300e AMG รุ่น Plug-in Hybrid นะครับผม แต่สิ่งที่เขาให้เพิ่มมาก็จะเป็นตัว Blind Spot นั่นเองนะครับ เตือนจุดอับสายตานะครับ ลองเข้ามานั่งดูด้านหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่น E-Class เนี่ยพื้นที่ Legroom กับ Headroom เนี่ยเหลือเหลือนั่งสบายเลย ไม่ว่าคนขับด้านหน้าจะสูงถอยหลังมาแค่ไหนนะครับ ผมก็ว่ายังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะ Artico เหมือนกัน ข้อดีของมันนะผมว่าก็คือมันค่อนข้างทนทานต่อการใช้งาน ถ้าเทียบกับหนัง Nappa ซึ่งจะนุ่มกว่าแต่แน่นอนครับ รอยย่นก็จะเกิดขึ้นง่ายกว่า แล้วก็ตัวเบาะค่อนข้างจะโทรมเร็วกว่านะ แต่ตรงนี้ผมว่าใช้งานยังไงก็ทนแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็ค่อนข้างเอนนั่งสบายตรงกลางเป็นที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ที่พักแขนมีช่องแอร์สำหรับด้านหลัง ไม่มีตัวปรับช่องแอร์ก็ถือว่าโอเค เพียงพอต่อการใช้งาน ด้านข้างก็เป็นม่านนะครับ สามารถดึงแบบ manual ได้นะครับ ส่วนม่านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้า ออปชันเขาก็ตัดออกไม่กี่อย่างนะครับ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ รถต้องบอกเลยว่ารถใหม่มากๆ ปี 2022 นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 11,000 กิโลยังมี warranty ถึงเดือนมีนาคมปี 2025 นะครับ ราคาปกตินะครับ 3,390,000 บาท ช่วง BENZ NK Grand Sale นะครับลดไปเลยครับ 200,000 บาท เหลือเพียงแค่ 3,190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลทนทานใช้กันได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ รถอายุเพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ราคาประหยัดไปเกือบ 400,000 บาทเลยนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ